สวัสดีครับวันนี้ชาลีสตอรี่ได้มาที่จังหวัดระยองถนนสุขุมวิท ใกล้กับตลาดแกลง มา ชมสวน บ้าน ลั่นย่า โอ้โห เรื่องขนุน ครับอันนี้ที่พัก นี่ครับถนนสุขุมวิท ถ้าไปนู่นอีกประมาณสี่สิบกิโลจังหวัดระยอง ถ้ามาด้านนี้ก็ แกลงตลาดแกลง ครับตอนนี้ก็เป็นห้องรับรองสำหรับแขกที่มา เอ่อ มาเยี่ยม นี่ก็มีห้อง อ้าวทางนู้นทำอะไรครับ อ๋อทำห้องครัวข้างนอก อ่าตอนนี้ก็เป็นสวน สวนทุเรียนครับเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้เป็นสวนทุเรียน นี้ผูกไว้หมดแล้ว อันนี้สวนทุเรียนอันนี้ ต้นขนุน โอ้ต้นนู้น <coughs> ทุเรียนต้นโอ้โหก็สูงใหญ่ โอ้โหสูงนะดูเลย ลูกเยอะข้างบนลูกเยอะแต่ลูกยังไม่ใหญ่ นี่ นี่ก็ลูกเยอะโอ้โหเต็มต้นเลย เต็มต้นเลย แต่ลูกยังไม่ใหญ่ โอ้โหนี่ใช้สปรินเตอร์ ใช้สปรินเตอร์ ตอนนี้ลูกยังไม่ใหญ่ลูกยังเล็กอยู่ แต่เยอะมากเลยโอ้โห เต็มไปหมดแล้วโอ้โห ดกมาก ผลหมากรากไม้เยอะ ต้นนี้ก็ดกเยอะ นี่ก็เยอะ สวนด้านนู้นนะเต็มเลย ต้นมังคุดเนี่ยก็เยอะนะมังคุดโอ้โหลูกเต็มเลยแต่ว่า ยังอ่อนอยู่ มังคุดดกมากเลย เอาใครเนี่ย เอาใครน่ะมา เอามามาได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ มาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ย อือหือ แม่ครัวทำอะไรครับเนี่ย เอ๊ะ ครับสวัสดีครับ